ประวัติลูกหนัง คลิปนี้ขอเสนอ ทำไมทีมในลีกซาอุดิอาระเบีย ถึงทุ่มซื้อนักเตะจากยุโรป หากมีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ ตอนนี้ฟุตบอลลีกของซาอุดิอาระเบียกำลังได้รับความสนใจจากทั่วโลกอย่างมาก คลิปนี้ครับ เราจะไปหาคำตอบกัน ว่าเพราะอะไรถึงมีการไล่ล่าเซ็นสัญญานักเตะชื่อดังในยุโรปไปเล่นคนแล้วคนเล่า เริ่มที่สกายสปอร์ตครับ สื่อของประเทศอังกฤษ วิเคราะห์ว่าประเทศซาอุดิอาระเบียกำลังรุกคืบหน้าเพื่อขยายธุรกิจไปยังอุตสาหกรรมอื่นๆ ที่ไม่ใช่น้ำมัน เพราะเขารู้ว่าวันหนึ่งมันต้องหมดไป และจะไม่สามารถหล่อเลี้ยงคนทั้งประเทศได้ พวกเขาจึงลงทุนโดยผ่านกองทุนใหญ่ของประเทศที่มีชื่อว่าซาอุดิอาระเบีย Public Investment Fund นั่นคือกีฬาหนึ่งในอุตสาหกรรมที่พวกเขาต้องการจะปั้นให้เติบโตและยั่งยืน ซึ่งแน่นอนครับ ฟุตบอลได้รับบทเป็นพระเอกของเรื่อง แผนของซาอุนั้น คือต้องการสร้างวงการฟุตบอลให้ยิ่งใหญ่ เพื่อขึ้นไปทัดเทียมกับชาติในยุโรป ฟุตบอลคือกีฬาที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในซาอุ พวกเขาคือชาติที่ตามไปชมเกมในสนามมากที่สุดในฟุตบอลโลก รอบสุดท้ายที่กาตาร์เมื่อปีที่แล้ว ซึ่งทีมชาติซาอุครับ ถึงขั้นพลิกล็อกเอาชนะอาร์เจนตินาที่สุดท้ายเป็นแชมป์โลกได้ด้วยซ้ำ ทำให้พวกเขาเล็งเห็นว่า นี่คือหนทางที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาสู่ประเทศได้ การลุกคืบลักษณะนี้ มันคล้ายๆกับที่จีน เคยทำมาแล้วช่วงที่ก่อตั้ง Chinese Super League เมื่อปี สองพันสี่ ซึ่งตอนนั้นนำเข้านักเตะดังไปเล่นอย่างมากมาย ที่จีนทำในตอนนั้น เพราะเป็นคำสั่งโดยตรงจากประธานาธิบดีครับ ที่บอกว่าต้องการให้จีนเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก มีทีมชาติที่แข็งแกร่ง และทำให้ลีกภายในประเทศกลายเป็นลีกที่ยอดเยี่ยม แต่อยู่ดีๆ ความคิดของพรรคคอมมิวนิสต์จีนก็เปลี่ยน เพราะพวกเขาไม่ชอบที่เห็นเม็ดเงินของประเทศตัวเองนั้น ไหลออกไปสู่ชาติในยุโรปและชาติทวีปอื่นๆอีกมาก จีนจึงสั่งล้มเลิกแผนนั้นทันที และออกกฎการเล่นมากมายสำหรับนักเตะต่างชาติที่จะเข้าไปเล่นใน Chinese Super League ความเหมือนและความต่างจากตอนนั้น ครั้งนี้ประเทศซาอุดิอาระเบีย มีการวางแผนระยะยาวเหมือนกัน แต่ต่างกันตรงที่พวกเขามีเงินเยอะกว่า และเอาจริงเอาจังมากกว่า สกายสปอร์ตบอกว่า พวกเขาได้รับข้อมูลจากแหล่งข่าวว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้า ลีกซาอุต้องการนำเข้านักเตะต่างชาติที่ดีที่สุดในโลก หนึ่งร้อย คนไปเล่นในลีกของพวกเขา แผนของซาอุเริ่มมีความเป็นไปได้ โดยรายแรกเป็นการดึงโค่นนักเตะระดับโลกกว่า สอง ทศวรรษอย่างคริสเตียโนโรนัลโด และตามมาคือคาริมเบนเซม่า โค่นนักเตะระดับตำนานของเรอัลมาดริดที่คว้าบัลลงดอร์มาแล้วทั้งคู่ เอ็นโกโล กองเต้ คาริดู คูลิบาลี ฮาคิม ซีเยก รูเบน เนเวส ที่อายุเพียงแค่ ยี่สิบหก ปีเท่านั้น และกำลังจะตามมาอีกมากมาย โมฮัมเหม็ด ฮัมดี ผู้เชี่ยวชาญด้านฟุตบอลตะวันออกกลาง และอดีตผู้อำนวยการสโมสรอัลจาซีราในอาบูดาบี ยืนยันว่านักเตะต่างชาติจะไม่มีปัญหาในการย้ายไปเล่นที่ซาอุ พวกเขามีโครงสร้างพื้นฐานที่สุดยอด มีประเทศที่จัดฟุตบอลโลกได้สบาย เราเห็นตัวอย่างมาแล้วที่กาตาร์ นี่คือแผนการระยะยาวที่พวกเขาหวังจะดึงทั้งสื่อ สปอนเซอร์ ลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด และนักท่องเที่ยวเข้าสู่ประเทศ มันจะไม่ใช่เฉพาะผู้เล่นที่กำลังจะเลิกเล่น แต่คุณจะได้เห็นนักเตะอายุน้อยๆ ที่พร้อมจะย้ายไปเล่นในลีกซาอุ อย่างเต็มใจแน่นอนในอนาคต และนี่คือเหตุผลคร่าวๆ ที่ซาอุทุ่มค่าเหนื่อยให้นักเตะดังๆหลายต่อหลายคน ให้ย้ายไปเล่นในลีกของเขา และยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับ สุดท้ายนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นใคร อายุเท่าไหร่ เก่งขนาดไหน ถ้าต้องการ ทีมในลีกซาอุดิอาระเบีย ตอนนี้สามารถดึงไปได้หมด ทำให้หลายๆสโมสรในยุโรปตอนนี้ หันมาให้ความสำคัญและเตรียมแผนรับมือ แรงดึงดูดจากซาอุไว้อย่างแน่นอน และในซัมเมอร์นี้ ตลาดนักเตะยังไม่จบ ยังพอมีเวลาเหลือเฟือ อาจจะมีนักเตะที่ไม่คาดคิดย้ายไปในทันที และในอนาคตจะส่งผลกระทบอย่างแน่นอน